สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็นี่อะไรผักนะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดนะครับ มาสร้างปัญหาอีกต่อไป ถ้ามีกระถางปลูกผักแบบนี้นะครับ ก็คือสำหรับปลูกพืชผักสวนครัว ไม่มีปัญหาใดมาสร้างปัญหาอีกต่อไปนะครับ ก็นี่ปลูกกินขนาดนี้ก็ได้ขนาดเล็กได้นะครับกินต้นอ่อนได้ ก็ตอนนี้กินต้นอ่อนไปแล้วก็แบ่งไว้เหลือประมาณ10ต้นก็กินไปเหลือ3ต้น3ต้นนี้ก็ไว้เป็นต้นใหญ่นะครับ ก็3ต้นนี้เราเลี้ยงก็คือถ้าว่าเราขายก็10บาทได้แล้วนะครับ คือ ตอนเป็นต้นอ่อนก็ขายไปแล้ว10บาทนะครับก็เรากินไปแล้วก็10บาทก็โดยเฉลี่ยแล้วก็30นะครับ วิธีการผลิตกระถางมันมีอยู่ที่เพลย์ลิสต์นะครับกระถาง ผลิตแบบยากแบบง่าย มีอยู่ สองรุ่นนะครับสามรุ่นสามรุ่นก็คือดัดแปลงใช้งานได้แบบนะครับให้เปิดเข้าเลยที่เพลย์ลิสต์นะครับก็เดี๋ยวผมพาไปแลกกล้วยด่างนะครับกล้วยด่าง ก็ผมต้องกดหยุดเพราะว่าตัวเดียว ตอนเดินกล้องมือจะสั่นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ เพาะชำในกระถางนะครับแต่เอามาลงแปลงนะครับผมว่าลงป่ายางป้องกันปลวกนะครับทำให้ดินมันโปร่งใสหญ้ามากนะครับ ก็ น้ำที่ขังนี้ก็เราปล่อยไป ที่ต้นบวบนะครับปล่อยไปที่ต้นบวบ ก็คือระบบน้ำควบคุมได้นะครับ ตัวนี้ก็แต่ตัวนี้ถือว่าผมทดลองนะครับ ก็เคยทดลอง รู้สึกว่าจะได้ผลอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็หารายละเอียดแต่ว่าชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวแลกกล้วยนะครับ อันนี้ต้นกล้วยก็อยู่ข้างหน้า ก็นี่ก็ถั่วนะครับปลูกถั่วฤดูกาลนี้นะครับ จะได้ผลดีนะครับไม่มีช่องไม่มีแมลงมากินดูดน้ำเลี้ยงที่ฝักนะครับ ก็มีหอยทากกัดไปต้นไปหนึ่งต้นนะครับหอยทากมัน หอยทากแบบไม่มีเปลือกนะครับถ้าเห็นกอแล้วต้องจับออกเลยมันดูดน้ำเลี้ยงแบบร้ายแรงเลยนะครับตัวนี้ หอยทากแบบไม่มีเปลือก ก็เดี๋ยวแลกกล้วยครับ ก็ตอนนี้ก็รุ่นหน่อไม้นะครับแต่ว่ามันก็ด่างมา ทุกใบนะครับแต่ว่าพอว่าใบแก่มันก็สีสันมันจะลดลง แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันจะมีมากขึ้นเต็มใบแล้วนะครับ ก็นี่ก็รดไหมนะครับรดไหม ก็เลยเห็น ว่าติดด่างมาแล้วนะครับเต็มใบนะครับ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวไปแลกระถางอีกทีนะครับผมจัดจุดใหญ่ตั้งไว้แล้วนะครับกระถาง นี่ก็ไม้ด่างนะครับ ก็ได้ลงวิดีโอก่อนหน้านี้แล้ว เปื้อนเข้ามาเยี่ยมชมเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็ผักชีนะครับ ก็บอกเพื่อนๆ นะครับ บอกเพื่อนๆ ว่าไม่มีปัญหาใดมาสร้างปัญหาอีกต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องปลูกผักสวนครัวนะครับ 20 ปัญหาหายไปนะครับ ก็อำนวยความสะดวกครบวงจรนะครับ กระถางแบบนี้ก็ผมมีวิดีโอการผลิตอยู่ที่เพลย์ลิสต์นะครับ ให้เพื่อนเข้ามาแลเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้ลง ก็ยังมีผลงานอื่นๆ นะครับ มีออกผลไม้ก็เพื่อนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เพื่อนก็ติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อนคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ วิธีการใช้งานจะได้ก็ถามทักมาได้ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ การผลิตไม่เข้าใจตรงไหน เพื่อนก็เพื่อนทักมาได้เลย ผมจะแก้ปัญหาให้เพื่อนๆ 24 ชั่วโมงนะครับ เรื่องการผลิตถ้าเพื่อนทักมานะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับนะ สวัสดีครับ